สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผม mammoth eat and play วันนี้เราจะมารีวิว pizza นะครับ ชื่อว่ามันเตอร์ pizza นะครับ เป็นร้านใหม่นะครับ มาหน้า double cheese นะครับตอนแรกว่าจะสั่งผักขมขาดตลาด อันนี้ร้านนี้ก็ ราคาย่อมเยานะครับ เริ่มต้นที่ 59 บาทนะครับ มี 59 79 แล้วก็ 149 แล้วก็ 179 นะครับ 175 ครับ อันนี้ผมสั่งไซส์ XL ก็คือ 149 นะครับ ก็มี 9 นิ้ว นะครับ แล้วก็ไซส์แรกก็เป็น 6 นิ้วใช้ 2 ไซส์ 2 ประมาณ 7 นิ้ว ไซส์ 3 ประมาณ 9 นิ้ว ไซส์ 4 ประมาณ 10 นิ้วนะครับ มี 18 หน้านะครับจำไม่ได้เลย เรามาลองเปิดกันดูก่อน ว้าว โอ้หลายชิ้นนะครับ ดู ว้าว มาลองชิมชิ้นหนึ่งนะครับ มาดูรสชาติเขาจะเป็นไง มีฮาวายเอียนโรยมาให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ฮาวายเอียน เปปเปอโรนี่ไม่ใช่ นะครับ มาลองชิมดูแป้งน่าจะนิ่ม อร่อยมากครับนิ่มชีส ยืดหอมอร่อยเลยครับ กรอบ ก็กรอบอยู่นะครับ ถ้ากินสดๆก็น่าจะกรอบกว่านี้ อันนี้เขาเป็นชีสนะครับ เขาก็อบแบบร้านปกตินะครับ แต่สงสัยเขาน่าจะปรุงเยอะมาเลยอร่อย ครับ อันนี้ก็มี ไซส์นี้มี8 นิ้วนะครับไซส์น่าจะมี8 นิ้วเหมือนกันนะครับ แต่มันก็แค่ได้จำนวนชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ไซส์6 7 นิ้วกับ6 นิ้วเป็น4 ชิ้นนะครับ น่าจะกินไม่ค่อยอิ่มกล่องมันจะเล็กแค่นี้ครับ เคยซื้อมากินนะครับ ไม่อิ่มครับไม่คุ้ม ถ้าอิ่มก็เข้มข้นนะครับ เขาปรุงเยอะนะครับมายองเนสก็มีมายองเนสมะเขือเทศใส่เยอะมาก แป้งเขาใช้แบบปกตินะครับ แต่เขาอบลมร้อน อร่อยมาก ทุกท่านต้องไปกินนะครับ อยู่ แถวตลาดสระแก้วครับ ข้างแถววัดสระแก้วเหมือนกันครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ subscribe ก็จะได้ดูว่าคลิปหน้ามานะครับผมครับบ๊ายบาย